เจริญสุขเจริญธรรมญาติธรรมทั้งหลาย จะพูดถึงธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ เป็นตัวหลักเป็นตัวที่มัน โอบอุ้ม ธรรมะทุกอย่างเอาไว้ นะ ถ้าเรารู้จักธรรมชาติตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะเห็น คุณธรรมทั้งฝ่าย ที่เป็นทั้งฝ่ายที่เป็นธรรมชาติของขันธ์เองทั้งฝ่ายที่เป็น ธรรมชาติที่เป็นปัญญา นะ คือทั้งหมดเนี่ยมันจะมารวมลงอยู่ที่จุดนี้ นั่นก็คือ ตัวความรู้สึกตัว นะ ก็พูดกันไปหลายคลิปแล้วล่ะแล้วเราก็เคยฟังมา หลายๆที่หลายๆครูบาอาจารย์ ถ้าเรารู้จักความรู้สึกตัวดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น คุณชาติทาง ด้านสติปัญญา หรือว่าสมาธิ สิ่งเหล่านี้เนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเจนโดยไม่ยาก เพราะว่าตัว สัมปชัญญะหรือความรู้สึกตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่โอบอุ้มสติเอาไว้โอบอุ้มสมาธิเอาไว้ นะ จนกระทั่งถึงทำให้เกิดปัญญาญาณ ขึ้นมารู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะ ของธรรมทั้งหลาย นะ จริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมเราก็ คงจะไม่จำเป็นที่จะต้องไป ทำอะไรให้มัน มากหรือว่าทำอะไรให้มันลำบากแบบผาดโผน ถึงขนาดว่า ไปทรมานร่างกาย เช่นว่าการ อดข้าวอดน้ำให้เกิดความหิวโหยหรือว่า ไป นั่งทรมานตนให้ปวดแข้งปวดขาไปเดินจงกรม จน ทำให้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจนเกินความจำเป็น นะ เพียงแค่เรามีความรู้สึกตัวเนี่ย ความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นอาการที่ มันนิ่งอึ้งอยู่อย่างเนี้ย มันว่างๆอยู่อย่างเนี้ย สภาวะที่ว่างนี่แหละคือสภาวะของธรรมชาติของธรรมะที่แท้จริง นะทีนี้เราจะเห็นสิ่งเมื่อเรามีความรู้สึกตัวอยู่เนี่ย เราก็จะเห็นแต่สิ่งที่มันปรากฏ นะ อะไรมาปรากฏ เราก็รู้ ความคิดปรากฏขึ้นเราก็รู้ความรู้สึกปรากฏขึ้นเราก็รู้ เพราะว่า เราอยู่กับเนื้อกับตัว เรามีจิตมีใจที่อยู่กับเนื้อกับตัวสติมันก็อยู่ตรงนี้น่ะ เรามีความรู้สึกตัวก็สติเราก็ฝังอยู่ในความรู้สึกตัวนี่แหละ สมาธิเราก็แค่นี้แหละอยู่กับความรู้สึกตัวนี่แหละ ถ้าคนมีความรู้สึกตัวอยู่น่ะ มันจะมีสติสมาธิอยู่ตลอด โดยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มหรอก เพียงแต่มัน มีมากพอไหมความรู้สึกตัวมันมีต่อเนื่องไหม ความรู้สึกตัวนี่เราจะทำให้มัน เพิ่มให้มันมีกำลังได้นะ อย่างเช่นเราเดินจงกรมมากๆหรือว่า สังเกตดูการเคลื่อนไหวมีสติระลึกรู้อยู่การเคลื่อนไหวตลอดเวลาความรู้สึกตัวมันจะพอกพูนขึ้น บางครั้งนี่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามันก็จะหายไปเลยซึ่งเรียกว่า สามารถที่จะรักษา โรค ได้ เป็นบางประการ มีความรู้สึกตัว สติสมาธิ เขามีอยู่แล้ว แล้วก็แค่นี้เนี่ย เพียงพอเลยนะ เราคิดว่าเราจะต้องไปสร้างสติไปให้สติมันเยอะๆมันไม่เยอะหรอกสติมันมีอยู่แค่นี้แหละ เพียงแต่ว่า มันอยู่กับเนื้อกับตัวไหม มันอยู่ที่กายที่ใจของเราไหม ที่เราไปฝึกไม่ใช่ว่าเราไปฝึกสติให้มันมีกำลังหรือว่าฝึกสติให้มันมากขึ้นอะไรทำนองนี้ แต่การฝึกสติก็คือการที่ให้เขากำหนดระลึกรู้อยู่ซ้ำๆซากๆให้มันเกิดความเคยชินในการทำงานในหน้าที่ตรงนั้นตรงนั้นก็แค่นั้นแหละ นั่นคือการฝึกสติทีนี้เมื่อเรามีความรู้สึกตัวเนี่ยสติมันก็อยู่ในความรู้สึกตัวอยู่แล้ว นะเราจะเห็นสรรพสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในใจของเรา นะ อย่างเช่นสมมติว่าตาเรามองไปเนี่ยเราเห็น อะไรก็ได้ข้างนอกนะ พอมันเข้ามากระทบที่ตาเราแล้วมันก็จะเข้าไปที่ ธาตุรู้ของเรานะเข้าไปที่วิญญาณของเราวิญญาณรับรู้เมื่อวิญญาณรับรู้ ถ้าคนปกติที่ไม่เคย ฝึกในเรื่องของสติสัมปชัญญะหรือว่าไม่เคยได้รับฟังเลยเนี่ย เขาก็จะเกิดความคิดไปแบบเผลอคิดไปเลย นะ ตาเห็นวิญญาณรับรู้ ก็จะเกิดความคิดไปเลยเป็นอัตโนมัติไปเลย โดยที่ เขายังไม่รู้ว่าตัวเองเผลอคิด นะ นี่แหละ ก็คือ ลักษณะอย่างนี้คือลักษณะของคนไม่มีความรู้สึกตัวแต่ถ้าคนมีความรู้สึกตัวเนี่ย อะไรเกิดขึ้นเนี่ยพอตาเห็นรูปวิญญาณรับรู้ แล้วมันจะคิดต่อเนี่ย มันจะเห็นอาการที่มันกำลังจะเกิดอาการแห่งความคิดที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย สติก็อยู่กับความรู้สึกตัวเนี่ยมันก็จะตามทันทันที นะ มันจะไม่ปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราว มันเกิดขึ้นแค่แวบหนึ่ง จากนั้นก็ตกหายไป นะการที่ความคิดมันเกิดขึ้นแวบหนึ่งแล้วตกหายไปเนี่ย มันยังไม่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเลย เมื่อมันไม่เป็นเรื่องเป็นราวมันก็จะไปสร้าง ความรู้สึกไม่ได้ มันปรุงเป็นเรื่องไม่ได้ มันไม่รู้ความหมายอะไรเวทนาขันธ์ก็เข้ามาเสวยให้เป็นอารมณ์ไม่ได้ เมื่อเป็นอารมณ์ไม่ได้มันก็ไม่สามารถที่จะเกิดภพเกิดชาติได้ ความคิดก็เป็นสักแต่ว่าความคิดนะก็คิดขึ้นมาก็ตกไปคิดขึ้นมาก็ตกไป นะ มันเป็นเรื่องแค่นี้เอง เราไม่ได้ไปตั้งใจว่าเราจะต้องไป คอยจดคอยจ้องว่าอย่าความคิดอย่าเกิดนะอารมณ์ทั้งหลายแหละอย่าเกิดนะ เราจะต้องไป ตัดความคิดไปฆ่าความคิดไปฆ่าอารมณ์อะไรทำนองนั้นคือ มันไม่จำเป็นต้องไปตั้งใจทำตรงนั้น นะ ถ้าเรามี ความรู้สึกตัวอยู่เนี่ย สติเขาเห็นพอเห็นแล้วมันหยุด นะ ความคิดเกิด สติเขาเห็น มันหายไป หายไปเลยมันคิดต่อไม่ได้ ความคิดเนี่ยมันกลัวสติสัมปชัญญะ นะมีความมีสติอยู่มีสัมปชัญญะอยู่นี่ ความคิดมันเกิดไม่ได้มันปรุงไม่ได้ นะที่เรา วุ่นวายกันอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่า เราไม่เคยเข้าใจตรงนี้เลย คนโดยมากจะไปเข้าใจแต่ข้างนอก นะ มีความฉลาดปราดเปรื่อง ทุกเรื่องทุกราวนะเป็นเรื่องของข้างนอกหมดเลย แต่ข้างในไม่เคยมีใคร ที่ย้อนกลับมามอง ทั้งที่เหตุทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดข้างนอกนะ เหตุทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากภายใน มันไม่เกิดจากภายในของเรามันก็เกิดจากภายในของเขานั่นแหละ ที่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรต่างๆมากมายเนี่ย โลกทั้งใบเรียกว่าโลกทั้งใบพระพุทธเจ้าเรียกว่าสังขารโลกนะ นี่แหละมัน เหตุมันเกิดจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นความรู้สึกตัวไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย นะ เป็นขอบปากพระนิพพานที่เคยพูดบ่อยๆ ถ้าเราอยู่ตรงนี้เรามีความรู้สึกตัวอยู่อย่างนี้แหละ สติสมาธิแค่นี้ก็พอ นะ มันแยกกันไม่ออกถ้ามีความรู้สึกตัวมันจะอุ้มสติอุ้มสมาธิเอาไว้ โดยตัวของมันเองอยู่แล้ว เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่มันกระเพื่อมขึ้นน่ะไอ้พวกนั้นมันเป็นของแปลกปลอมเป็นภาพมายา นะ ปัญญาที่จะเกิดก็เกิดเพราะความรู้สึกตัวนี่แหละ สัมปชัญญะเนี่ย รู้ชัดรู้ทั่ว รู้แจ้งรู้ชัดรู้ทั่ว รู้ชัดด้วยดีสัมปชัญญะแปลว่ารู้ชัดด้วยดีเห็นไหมก็รู้ชัดด้วยดีมันก็เป็นปัญญา ถ้ารู้ชัดด้วยดีจริงๆแล้วมันจะเป็น เรียกว่ามันจะเป็นปัญญาญาณนะ และปัญญาญาณตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนสภาพมันจะเปลี่ยนสภาวะธรรมเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของท่าน มันจะทำให้จิตให้ใจของเราเนี่ยไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นได้ถ้าหากว่า เกิดปัญญาญาณแล้วเพราะเขาเห็นของปลอม <coughs> เห็นภาพมายา เห็นการทำงานที่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นของเขาเอง นี่คือเส้นทางแห่ง เส้นทางแห่งสติเส้นทางแห่งปัญญา มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไป ฟังเยอะๆไปเรียนรู้อะไรเยอะๆที่มัน เป็นตำรับตำรา อย่างนั้นนะมันคนละเรื่องกัน การฟังเยอะๆหรือว่าการอ่านตำรับตำราเยอะๆเนี่ย มันก็เป็นแนวทางที่จะให้เราเข้ามาดูข้างใน อันนี้ถึงจะเรียกว่า ปฏิบัติถูกต่อภาคของปริยัติ ถ้าไปอ่านแล้วเอาไปนึกคิดไปปรุงไปเสริมเติมแต่งตามความคิดตามทิฏฐิของตนเอง อันนั้นถือว่า ไม่เข้าหลัก นะ ไม่เข้าหลักแห่งพุทธศาสนา เพราะพุทธศาสนานี่ สอนให้เราเข้ามาศึกษาที่นามรูปของเรานะที่รูปที่นามที่กายที่ใจนี่แหละ ให้เข้าใจตรงนี้ เข้าใจตรงนี้ความยึดมั่นถือมั่นกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งหลายแหละมันอยู่ข้างในของเรามันอยู่ในจิตในใจของเรา มันไม่ได้อยู่ในตำรับตำราไม่ได้อยู่ใน คำสอนของครูบาอาจารย์ทั้งหลายแหละ ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนมาท่านก็สอนให้เรามาดูที่ใจของเรานี่แหละพระพุทธเจ้าสอนมาทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ ก็เพื่อที่จะลงที่จิตดวงนี้แหละ นะ ไม่ได้ไปที่อื่นเลย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรเยอะนะ ข้างในของเรามันไม่ได้มีอะไรเยอะ ถ้าศึกษาตัวนี้จบก็คือจบแล้วมันจบแล้วมัน ไม่ใช่จบแบบเราจบ เหมือนการเรียนหนังสือจบนะ คือการเรียนหนังสือเนี่ยมันจบเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไป จบเป็นชั้นเป็นชั้นไป จนจบที่สุดของการกำหนดชั้นน่ะสมมติว่าจบปริญญาเอกนี้ แต่การศึกษาการเล่าเรียนเนี่ยมันไม่จบนะ มันยังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกโลกทั้งโลกใบนี้เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเราจะเรียนจริงๆต่อให้อายุเป็นแสนปีมันก็เรียนไม่จบ แต่จบธรรมะเนี่ยถ้าเรารู้แจ้งองค์ประกอบในชีวิตของเราเนี่ย รู้การทำงานของเขา แล้วก็สามารถที่จะแยกออกให้ชัดเจนได้ สามารถที่จะแยกจิตออกมา ไม่ให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นทำลายอัตตาตัวตนได้ตรงนี้มันจบมันไม่ใช่จบที่ ตำราข้างนอกแต่มันจบที่เราเนี่ยคือ มันจบ จากการยึดมั่นถือมั่นจบจากความทุกข์ นะ แล้วก็เมื่อเราจบชีวิต มันก็จบเชื้อ มันไม่ได้เข้ามาประกอบกันไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก อย่างนี้เรียกว่าจบแบบเด็ดขาด นะ จบแบบปริเฉทจบแบบเด็ดขาด ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรา เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่เราควรจะศึกษาอย่างยิ่ง นะ เราจะไม่ต้องมาบ่นว่าโอ้ยมันทุกข์แท้ ชีวิตการดำรงชีวิต อยู่เนี่ยทำไมมันเป็นทุกข์แท้เดี๋ยวก็เรื่องโน้นเรื่องนี้ จริงๆแล้วมันไม่มีใครมาสร้างให้เราทุกข์หรอกมันมีแต่เราเนี่ยแหละไปหาอะไรเขาเรียกว่าคนโบราณเขาเรียกอะไรหาเหาใส่หัว เราหาเหาใส่หัว คือมันมีความอยากไม่รู้จักสิ้นสุดไม่รู้จักพอแล้วก็ไม่สามารถที่จะอ่านเหตุการณ์ไปข้างหน้าด้วยอันนี้ก็เป็นประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรา ไม่รู้ว่า เราเกิดมาทำไม เราเกิดมาทำไม แล้ว ตายแล้วเราจะไปไหนอะไรทำนองเนี้ย แล้วมันจะอีกนานไหมเนี่ย เคยถามตัวเองไหม น้อยนักน้อยหนานะคนที่จะถามตัวเองว่า ไอ้ชีวิตเราเนี่ย มันจะอีกนานไหมมันจะสิ้นสุดมันจะมีจุดจบ นะ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องว่าจะไปรำลึกถึงพวกนี้หรอก นะ ขนาดคนที่ ชอบฟังธรรมชอบทำบุญให้ทานเข้าวัดเข้าวาประจำเนี่ย ก็ยัง ไม่คิดที่จะเข้ามาสู่ภาคแห่งการภาวนาเลย ไม่คิดที่จะมาศึกษาตนเองเลย แม้แต่ทำบุญก็ต้อง สร้างอะไรล่ะ สร้างรูปแบบหรูๆ ทำบุญก็ต้องไปวัดหรูๆไปวัดหลวงอย่างนี้ขบวนแห่จ้างมาเป็นแสนอย่างเงี้ย หลวงพ่อดังๆอย่างเงี้ย เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ที่มียศมีตำแหน่งมาเป็นเกียรติในงานอย่างเงี้ย อะไรกันนะมันเป็นอะไรนะ มันเป็นความหลงไหม มันเป็นความหลงเท่านั้นเลยเวลาที่ทำบุญมันก็ยังหลงทำความดีนะไม่ใช่ไม่ดีทำความดีนี่แหละแต่มันหลง ความหลงนี่แหละมันเป็นเหตุนำไปเกิด ในขณะที่เราหลงเนี่ยคนคนนั้นน่ะ ไม่ได้มีสติสัมปชัญญะเลยนะ ไอ้สตินะมันมี แต่มันไม่ใช่สติตามหลัก สติปัฏฐาน มันไม่ใช่สติแบบพุทธศาสนามันไม่ใช่สติที่จะมาแก้ทุกข์ สติที่จะมาแก้ทุกข์เนี่ย พระพุทธเจ้า ให้เอามาตั้งที่ฐานเนี่ยที่ตัวที่ตนของเราเนี่ย อย่าไปยุ่งกับข้างนอกอย่าไปยุ่งกับคนอื่น แม้อยู่กับคนอื่นทำงานทำการร่วมงานกับสังคมอื่นเนี่ย ก็ทำไป แต่เราจะต้องมีสติระลึกรู้อยู่ที่กายที่ใจของเราเนี่ย ต้องเป็นอย่างนี้สติในทางพระพุทธศาสนา แต่ที่เราทำกันอยู่โดยมากเนี่ย มันมีแต่ความอยาก ที่จะให้คนชื่นชม ทำบุญก็อยากให้เขาชื่นชม รักษาศีลนุ่งขาวห่มขาวก็อยากให้เขาชื่นชม บวชพระก็ต้องบวชใหญ่ๆเอาช้างมาขี่ แห่รอบโบสถ์ อยากจะขี่ม้าอาชาใน บางวัดบางวามีม้ากันทกะให้เช่า อยากจะออกบวชเหมือนพระพุทธเจ้า ถ้าคิดดูแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าละอามาก นะ พระพุทธเจ้าท่าน แอบหนีออกไปบวชท่านไม่มีคนมาแห่มาแหนไม่มีญาติพี่น้องมาแห่มาแหนตามหรอก บวชเสียเงินกันไปเป็นแสนแสน5 วันมั่ง7 วันมั่ง นะ อันนี้มันเป็นเรื่องของความหลงอ่ะเป็นเรื่องของใจที่มันสร้างโลกหรือว่าสังขารโลก พวกนี้มันต้องแก้ด้วยสติสัมปชัญญะนี่แหละ มองเข้ามาที่ตนถ้ามีสัมปชัญญะอยู่ปัญญามันก็มีมันพิจารณาโดยอัตโนมัติของมันนะตัวสัมปชัญญะนะ สัมปชัญญะมันมีการเพ่ง พินิจพิจารณาเป็นกิจนั่นคือกิจของสัมปชัญญะ มีความไม่หลงลืม เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะมีความไม่หลงลืมเนี่ยเป็นตัวหลัก แล้วก็มีการพินิจพิจารณาเป็นกิจ ปัญญามันเกิดตรงนี้ ดังนั้นแล้ว นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย นะ ท่านมาเจริญสติสัมปชัญญะนี่แหละ เป็นเรื่องที่ง่ายเราทำการทำงานอะไรอยู่ก็ได้ ถ้ามี สติมีสัมปชัญญะมีสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวอยู่เนี่ย ตามองเห็น มันก็จะเห็นใจด้วย ตามองเห็นก็แค่รู้ใจมันไม่นึกไม่คิดไม่ปรุงเกินที่รู้นะ หูได้ยิน ใจก็รับรู้วิญญาณรับรู้ มีสัมปชัญญะอยู่มีความรู้สึกตัวอยู่มันก็ไม่ได้คิดไม่ได้ปรุงเรื่องราวไม่เกิดหรอก มันเห็นแต่เหตุการณ์ข้างนอกที่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ข้างในมันจะมีแต่ความสงบมีแต่ความเยือกเย็น นะ ดังนั้นแล้ว นะ ก็ขอให้ท่านผู้เป็นนักปฏิบัติทั้งหลาย จงมีความเพียรในการ เจริญสติสัมปชัญญะของท่านให้มันบริบูรณ์ แล้วเรื่องของปัญญามันก็จะพอกพูนขึ้นมาเอง ท่านไม่ต้องกลัวว่า จะเอาปัญญาตรงไหนไปตัดกิเลสอะไรตรงนั้นตรงนี้ นะ ท่านทำอยู่อย่างนี้แหละแต่ให้ทำให้ต่อเนื่องทำให้ได้จริงๆฮะ ไม่ใช่ทำวันสองวันสามวันอะไรทำนองนี้ก็เลิกเลิกลาลากันไป นะเบื่อหน่ายไปไม่เห็นไม่ทันใจอยากจะได้ดังใจ ไม่ทันใจ เรามาลองนึกดู พระครูบาอาจารย์ในสมัยเก่าหลวงพ่อหลวงตาท่านเป็นนักบุกเบิกนะ บางท่านเนี่ย เอาชีวิตเข้าแลก จนชั่วชีวิตของท่านนะ ท่านก็ยังไม่เรียกร้องที่ว่า อยากจะได้ผลสำเร็จอย่างโน้นอย่างนี้เลยท่านมีแต่สู้ แต่เราทุกวันนี้ ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็อยากจะได้เลย ไปหาครูบาอาจารย์องค์นั้นก็โอ้ พูด ยังไม่ถูกใจ ท่านบอกให้ทำไม่ทำหรอกอยากจะไปฟังองค์อื่นคืออยากจะไปฟังแล้วได้เลยนะ อยากไปฟังแล้วได้เลย แล้วถ้าคิดอย่างนี้เราเคยมองตัวเองไหม ระดับสติปัญญาของเราอยู่ในระดับไหนเนี่ย ก็ต้องย้อนมาที่ตัวเราอีกนะ มันไม่ได้ไปเกี่ยวกับผู้ให้นะผู้รับนั่นแหละ ไม่มีใครรู้ในตัวของเรามีแต่เราเท่านั้นที่รู้ ดังนั้นแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้มองย้อนกลับไปที่จิตที่ใจของท่านเอง ท่านก็จะ เข้าใจอะไรอะไรได้มากขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ขอเจริญพร